ว้าว เป้ยปานวาด โพสท่าริมทะเล อวดฝีมือถ่ายรูปน้องโปรด ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสองไปแล้วสำหรับนางร้ายในตำนาน เป้ยปานวาดเหมมณี แต่ยังดูดีและมีเสน่ห์ดึงดูดสายตามากเลยทีเดียวค่ะทุกคน เรียกได้ว่าแม้จะกลายเป็นคุณแม่แล้ว ก็ไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้ดูโทรมเลย คนอะไรก็ไม่รู้ ยังคงหน้าสวยหุ่นเป๊ะปังอยู่ตลอดเวลา ไม่แปลกใจเลยจริงๆ ทำไมคุณสามีถึงไปไหนไม่รอด เพราะภรรยาทั้งสวยทั้งแซ่บสุดเซ็กซี่ ล่าสุดเป้ยเธอได้ออกมาโพสต์ภาพสวยริมทะเลของตัวเอง ซึ่งเป็นฝีมือการถ่ายภาพของลูกชายน้องโปรด พร้อมระบุแคปชั่นว่า แอท โปรดอัสดิน b แฮชแท็ก ชอบทุกรูป แฮชแท็ก photo by เพ่โปรด บอกเลยว่าฝีมือการถ่ายภาพของน้องโปรดให้คุณแม่นั้นไม่ธรรมดาจริงๆ เรียกได้ว่ามือโปรมากเลย เอาคะแนนไปเลย สิบ เต็ม สิบ งานนี้คุณแม่เป้ยเวลาไปไหนไม่ต้องจ้างใครถ่ายภาพแล้ว เพราะช่างภาพส่วนตัว